อุตส่าห์ว่าเมื่อกี้จะซึ้งๆแล้วนะ
ไม่บอกเลยไม่มีหรอกซึ้งๆสำหรับพี่
เออเอาเปิดศึกอีกแล้ว
อันเนี้ยเนี่ยธาตุอ่อนท้องเสียง่ายท้องเสียบ่อย
อืม อืม
อย่าสรรหากินอะไรยากเลย
หมูปิ้งหมูปิ้งอะไรก็ได้
อย่าสรรหากินอะไรยากเลย
หมูปิ้งหมูปิ้งอะไรก็ได้
หมูปิ้งอะง่ายสุดแล้วสำหรับเขาอะไรที่มันเผ็ดอะไรที่มันเป็นดองอะไรอย่างเงี้ย
หมูปิ้งก็ได้ กุ้งก็กินไม่ได้
อย่าหา คือเป็นคนธาตุอ่อนกินอะไรก็เป็นเหมือนเป็นคนแรงเยอะเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนแบบหนักแน่น
อืม
เปราะบางง่ายแตกหักง่ายมากแบบเดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวคือผมคิดว่าตัวเองเป็นคนป่วยบ่อยเป็นคนแบบ เป็นคน อ่อนแอเป็นคนเปราะบางแล้วอะผมเจอเขาคือแบบ เดี๋ยวเอาละทำงานเด็กมาละอีกวันต่อมา พี่
เป็นคน <laughs> สภาพสภาพ
ไปคนละคนละพี่ผมทำงานเด็กพี่ผมเหนื่อยพี่มัน
สภาพนั้นจริงเหรอ
ไปอีเวนท์ที่โคราชด้วยกัน
สภาพเป็นไงพี่
พี่เอาก่อนเลยพี่ผม
นั่งรถไปอะตอนปีใหม่อะอย่างเงี้ย
หาชั่วโมงพี่เอาก่อนเลย พี่กินเลยพี่ผมไม่ไหวผมขอนอนพี่อย่างเงี้ยทั้งทางอ่ะ
กินข้าวกินข้าวไม่ลงอะกินข้าวไม่ได้ด้วยตอนนั้นอะ
ก็เลยแบบแจมอย่าหาอะไรกินยากๆเลยกินอะไรที่มันปกติรสชาติแบบ
เออ กินง่ายๆข้าวต้มข้าวต้ม
อย่าเผ็ดอย่าเผ็ดจัดอย่าคือเป็นรสกินแค่รสชาติกลางๆพอ
อืม
ไอโบ้ไง
ไอ้บู น้องแมว เออจบ
น้องก็เป็นคนน่ารักก็เป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างกวนประสาท
เฮ้ย ผม
ค่อนข้างกวนประสาทคือรู้ว่าไม่ชอบก็ยังชอบทำชอบแกล้ง
กวนพี่คนเดียวเลย
เออระวังจะโดนคนเดียวเหมือนกัน
<laughs> โดนอยู่คนเดียวนะทุกครั้งก็โดนคนเดียวนะ
ครับ